พอมาวันนี้ของการมางาน
วันนี้ก็ตื่นเต้นมากเพราะว่าเป็นครั้งแรกของหนูเนาะ
ก็ ค่ะ
อะไรเยอะนะ
งานยิ่งใหญ่มากเลยค่ะ ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของงานแล้วก็น้องท้องฟ้าล่ะ
ก็ตื่นเต้นเหมือนกันเพราะว่ามากับพี่ขิง แล้ววันนี้ชุดเราแบบตั้งใจเลือกกันมากแบบว่าเราชอบชุดสีขาวกันทั้งคู่แล้วว่าใส่ออกมาก็แบบชอบมากก็ดีใจที่แบบว่ามีโอกาสได้มาร่วมงานค่ะ
เป็นการออกงานด้วยกันครั้งที่สองนะคะ
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ คนเยอะมาก
ก็ยัง คนเยอะมากก็คือก็ยังตื่นเต้นอยู่เราออกงานกันรอบที่สองแล้วก็ยังตื่นเต้นอยู่
ใช่แล้วคิดว่ารอบที่3 4 5ก็จะยังตื่นเต้นเหมือนเดิม
ใช่ค่ะแต่ก็
แต่สนุก
happy นะที่แบบว่าได้มาเจอพี่ๆทุกคนแล้วก็พี่ๆแฟนคลับแล้วก็ได้มาแบบมากับท้องฟ้าด้วย
เดี๋ยวแนะนำตัวอีกทีค่ะชื่ออะไรชื่อเต็มแล้วก็จากซีรีส์เรื่องอะไร
ได้ค่ะ
ค่ะก็ท้องฟ้านะคะท้องฟ้าอลิชาค่ะรับบทเจนค่ะ
สวัสดีค่ะพริกขิงสุรีย์ญะเรศค่ะรับบทเป็นพี่ไดค่ะ
ในซีรีส์เรื่องอะไรคะ
ซีรีส์เรื่องเจนจะเป็นดาวสินกรรมค่ะกำลังจะออกอากาศทางช่อง 3 HD นะคะเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ
เรื่องนี้รับบทเป็นอะไรคะ
ท้องฟ้ารับบทเป็นเจนค่ะ
เป็นบทเป็นใคร บทเป็นยังไง
ก็จะเป็นแบบว่าน้องเฟรชชี่ปีหนึ่งเพิ่งเข้ามหาลัยแล้วเราก็จะไปแบบสร้างความวุ่นวายอะไรในมหาลัยบางอย่างก็ได้ไปรู้จักกับรุ่นพี่ดาวมหาลัยค่ะซึ่งก็คือ
พี่ไดค่ะเป็นพี่ดาวมหาลัยปีสอง แล้วก็จริงๆแล้วอะเราเป็นคน เงียบๆไม่ค่อยสนใจใครแต่พอน้องเฟรชชี่ปีหนึ่งคนเนี้ยเข้ามามันเตะตามากๆแล้วเราก็น่ารักแล้วก็ยิ่งเห็นแล้วยิ่งเอ็นดู
ถ่ายทำเป็นครึ่งเรื่องแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
อะไรนะคะ
ถ่ายทำเป็นครึ่งเรื่องแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็เอาจริงๆนะท้าทายมากและมันก็มีเรื่องแบบสนุกสนุกในแต่ละวันให้เราแบบเอ้ยอะไรอย่างนี้ดีกว่าเอ้ยอย่างนั้นดีกว่าก็เหมือน
ใช่ เออ
จริงๆมันไม่ใช่เหมือนการเล่นซีรีส์ที่แบบว่าโอเคเราเล่นแค่แสดงอะมันเหมือนเราต้องช่วยกันในแต่ละวันไปด้วย
ใช่เพราะว่าเหมือนแบบ
เราผ่านแบบต้องผ่านปัญหาไปด้วยกันอ่ะ
เออก็เข้าใจคำว่าแบบ
ใช่
partner เลยว่าเราต้องแบบคอย support กันแล้วก็แบบช่วยเหลือกันจริงๆเพื่อให้มันแบบผ่านไปได้
ใช่ค่ะ
เป็นไงเขินกันบ้างไหมคะกับการเล่นซีรีส์เรื่องแรก
เอาจริงๆคือหนูก็เขินนะแบบว่าหมายถึงว่าแบบปกติก็เป็นคนที่แบบชอบจับ skinship อยู่แล้วแต่ว่าแบบพอเราเป็นพี่ไหนอ่ะพี่ไหนมันมีความชอบน้องเจนอยู่แล้วอ่ะเราก็จะยิ่งแบบเหมือนเราอินที่แบบมันเขิน ใช่แล้วมันก็จะมีซีนหนึ่งที่แบบเขินมากๆแต่ว่าน้องท้องฟ้าก็เป็นคน ชีวิตหนูไว้
<laughs> จริงเหรอ
ใช่
ก็ท้องฟ้าก็เขินเหมือนกันก็แบบจริงๆถ่ายกันไปแบบเยอะมากๆแล้วแต่ก็ยังเขินอยู่ก็ไม่รู้แบบจนปิดกล้องเราก็จะหายเขินหรือยัง
แล้วท้องฟ้าราคายากตรงไหนบ้างเขาบอก comedy มากๆเลย บทเป็น comedy มากๆเลยยากตรงไหนบ้าง
ยากไหม comedy มากๆเลย
comedy ก็ มันก็มีส่วนยากนะคะเรื่องแบบจังหวะอะไรอย่างนี้แต่ว่าเอาจริงๆท้องฟ้าแบบ เพื่อนๆหรือว่าแบบพี่ขิงก็บอกท้องฟ้าเป็นคนตลกก็ทุกคนรอดูแล้วกันว่าจะแบบออกมาตลกขนาดไหน
ความสนุกของละครเรื่องนี้ บอกมาให้สักสามข้อนะคนละสามข้อ
ความสนุก
ความสนุกของละครเรื่องนี้
อันที่หนึ่งหนูให้เป็นความน่ารักความกลมของน้องเจนอ่ะสนุกแน่นอนอ่ะ
อย่างที่สองก็คือความสวยของพี่ได อันนี้ก็ดูแบบดูสนุกดูเพลินเลย
อย่างที่สามล่ะ
อย่างที่สาม
เนื้อเรื่องในนิยายน่ารักอยู่แล้วและสนุกอยู่แล้ว
แบบ storyline ความรักของพวกเราจริงๆแบบว่านิยายเรื่องนี้คนก็เคยอ่านเยอะอยู่แล้วเนาะแต่ว่าแบบก็อยากให้มาดูซีรีส์อยู่ดีเพราะมันก็จะมีการแบบตีความอะไรบางอย่างที่พอเป็นแบบพอเป็นคนเป็น live action มันก็จะต่างจากในนิยายเนาะก็แต่ก็ยัง keep ความแบบ original ของนิยายอยู่นะคะซึ่งคิดว่าเป็นอะไรที่ลงตัวแล้วก็สนุกมากๆเลยอยากให้ทุกคนแบบรอติดตามนะคะ
ฝากติดตามเลยค่ะบอกว่าไปดูไม่ได้เลย
ฝากติดตามซีรีส์เรื่องเจนจะเป็นดาวสินกรรมด้วยนะคะฝากเป็นกำลังใจให้ทั้งพี่ขิงแล้วก็น้องท้องฟ้าด้วยนะคะ บ๊ายบาย
แล้วเจอกันทางช่อง 3 HD เดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ
พูดไหมเปล่า ขยับหน่อยขยับหน่อย